ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง growth hormone นะครับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโต มีความสำคัญยังไงบ้าง growth hormone มันช่วยในการเจริญเติบโตของเด็กเพิ่มความสูง นะครับ ช่วยควบคุมการเผาผลาญพลังงาน นะครับในร่างกาย แล้วก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกกล้ามเนื้อ และลดปริมาณไขมันในร่างกาย นะครับ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นะครับ เมื่อใช้งานไปนานๆก็มีการสึกหรอ หลายๆส่วนของร่างกาย Growth Hormone นี่ช่วยในการกระตุ้นการซ่อมแซม ที่สำคัญที่สุดช่วยชะลอวัย ทำให้แก่ช้าลง อันนี้สำคัญมาก นอกจากนั้นยังช่วยในการทำงานของสมอง ให้เป็นปกติ นะครับ ดังนั้น Growth Hormone มันมีความสำคัญ เห็นหรือยัง โดยเฉพาะช่วยชะลอวัยแก่ช้าลง ช่วยลด ไขมันในร่างกาย แล้วก็เผาผลาญพลังงาน เสริมสร้างกระดูกกล้ามเนื้อทำให้แข็งแรง Growth Hormone มันลดลงในกรณีไหนบ้าง เมื่ออายุมากขึ้น นะครับ ในกรณีที่น้ำหนักเกิน คนอ้วนอะไรพวกนี้ Growth Hormone จะต่ำ เพราะฉะนั้นคนที่อ้วนพวกนี้การซ่อมแซมไม่ดี กระดูกกล้ามเนื้ออะไรไม่แข็งแรง นะครับ ดังนั้นเราจะหาวิธียังไงบ้างที่จะเพิ่ม Growth Hormone ให้กับตัวเรา เพื่อจะได้ชะลอวัยให้แก่ช้าลงได้ มีอะไรบ้างที่จะช่วยเพิ่ม Growth Hormone ในร่างกายเรา นะครับ ประการแรกก็คือ ลดการบริโภคไขมัน อย่าให้อ้วน เพราะถ้าอ้วนเมื่อไหร่ Growth Hormone ก็ ลดลง นะครับ การกิน IF หรือว่า Intermittent Fasting อะไรพวกนี้ช่วยเพิ่ม Growth Hormone ได้ นะครับ ยิ่งอดนานยิ่ง ทำให้อินซูลินหลั่งออกมามาก อินซูลิน ลดปริมาณลง ยิ่งการอดนานเท่าไหร่ อินซูลินยิ่งลดปริมาณลง ยิ่งกระตุ้นให้เกิด Growth Hormone หลั่งออกมามากขึ้น นะครับ ดังนั้นการอดนี่ช่วยทำให้ Growth Hormone หลั่งออกมามากได้ นะครับ แล้วก็ลดการกินน้ำตาล แต่ลดการกินน้ำตาล อินซูลินก็จะลดลงด้วย ก็ช่วยเพิ่มปริมาณ Growth Hormone ได้ นะครับ อีกประการก็คือหลีกเลี่ยงการกินเยอะๆ โดยเฉพาะก่อนนอนอะไรพวกนี้ไม่ควรจะกินแล้ว นะครับ ควรจะกินมากกว่า 3 ชั่วโมงก่อนนอน ถ้าเป็นไปได้ เพราะถ้ายิ่งกินเยอะๆก่อนนอนน้ำตาลในเลือดขึ้น อินซูลินก็หลั่งออกมา ก็ยับยั้ง Growth Hormone ไม่ให้หลั่งออกมา ดังนั้นควรกินให้นาน มากกว่า 3 ชั่วโมงก่อนนอน นะครับ แล้วการนอนหลับลึกอันนี้สำคัญมาก ถ้าหลับลึกช่วยกระตุ้นให้หลั่ง Growth Hormone ด้วย นะครับโดยเฉพาะหลัง 4 ทุ่มไปแล้วจนถึงย่ำรุ่งอะไรพวกนี้ นะครับ ต้องให้หลับลึกให้ได้ ยิ่งหลับลึกมากเท่าไหร่ยิ่ง Growth Hormone หลั่งออกมามากเท่านั้น นะครับ การกินเมลาโทนินอะไรพวกนี้ช่วยให้หลับลึกได้ GABA อะไรพวกนี้ gamma aminobutyric acid อะไรพวกนี้ช่วยทำให้ หลับลึกแล้วก็ช่วยหลั่ง growth hormone ได้ นะครับ การออกกำลังกายนี่สำคัญ นะครับต้องออกกำลังกายแบบหนักหน่วง นะครับยิ่งหนักหน่วงมากยิ่งทำให้เพิ่มการเผาผลาญแล้วก็กรด lactic acid ออกมามากในร่างกายจะกระตุ้นการหลั่ง growth hormone ได้ นะครับดังนั้นการออกกำลังกายจะมีความสำคัญ นะครับการออกกำลังกายอีกอย่างที่ช่วยเพิ่ม growth hormone ด้วยก็คือการยกน้ำหนัก นะครับการยกน้ำหนัก อันนี้ช่วยทำให้ growth hormone หลั่งมาด้วยเพราะว่ากล้ามเนื้ออะไรมีการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ ก็ช่วยทำให้หลั่ง growth hormone ได้เพื่อซ่อมแซมนะครับ การบริโภคเครื่องดื่มเบต้าอะลานีนอะไรพวกนี้ขณะออกกำลังกายก็ช่วย เรื่องขาดน้ำแล้วก็ช่วยเพิ่มระดับ growth hormone ได้ด้วย นะครับ อีกประการก็คือเรื่องวิตามิน B3 นะครับ ช่วยกระตุ้นให้หลั่ง growth hormone ได้ นะครับ อันนี้สำคัญมาก เดี๋ยวจะกล่าวอีกเล็กน้อย คือข้อสรุปก็คืออย่าให้อ้วนเด็ดขาด แล้วก็ออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงลดอาหารมันแป้งน้ำตาลอะไรพวกนี้ แล้วพยายามอดให้มากที่สุดให้นานที่สุดจะได้หลั่ง growth hormone ออกมาได้ แล้วก็อย่ากินก่อนนอนเด็ดขาด แล้วพยายามนอนหลับให้ลึกๆไว้ จึงจะมี growth hormone หลั่งออกมามาก แล้วก็รับประทานวิตามิน B3 นะครับวิตามิน B3 มีในไหนมีในเขาเรียกว่าไนอาซินหรือว่า nicotinic acid นอกจากช่วยหลั่ง growth hormone แล้วยังช่วยลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ ด้วย แล้วก็ ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดทั้งหลายได้ นะครับ และแหล่งวิตามิน B3 มาจากไหนล่ะ ก็มาอาหารที่เรากินประจำวันนี่แหละก็มีไข่ปลาเนื้อไม่ติดมันเนื้อขาวจากพวกสัตว์ปีก ตับ โฮลวีตขนมปังโฮลวีตจมูกข้าวสาลีถั่วลิสงอะโวคาโดอะไรพวกนี้อินทผลัมลูกพรุน มะเดื่อฝรั่ง brewer's yeast อะไรพวกนี้ หรือว่าจะไปซื้ออาหารเสริมมารับประทานก็ได้แล้วแต่กรณี นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ